สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังสิการแก้วสมทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่เลขที่ สามสิบห้า วันนี้จะนำเสนอข่าวอาชญากรรมในโลกดิจิทัลในหัวข้อ ผูกบัญชีแอปพลิเคชันร้านค้าออนไลน์ดังระวังถูกดูดเงิน เนื้อหาข่าวมีดังนี้ค่ะ มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอผูกบัญชีธนาคารไว้กับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์ชื่อดัง แต่เงินกลับถูกโอนออกไปผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของแอปพลิเคชันดังกล่าวกว่า สี่หมื่น บาท เธอจึงได้ติดต่อไปยังธนาคารรวมถึงบริษัทแอปพลิเคชันออนไลน์ และได้เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวัน แต่กระบวนการต่างๆต้องใช้เวลา เธอจึงโพสต์เรื่องราวเตือนภัยลงในกลุ่ม เฟซบุ๊ก และพบว่ามีผู้เสียหายมาแสดงตัวใต้คอมเมนต์จำนวนมาก โดยโดนในลักษณะที่คล้ายๆกัน ยอดเงินอาจแตกต่างกันออกไป แต่ที่เหมือนกันคือช่วงเวลาที่เงินถูกดูดออกไป บางคนเคยติดต่อฝ่ายกฎหมายบริษัทแอปพลิเคชันออนไลน์ไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เงินคืนเช่นกัน ลองไปฟังข้อมูลจากผู้เสียหายกันค่ะ
ขึ้นช่วงประมาณตีสองค่ะ ตีสองกว่าๆซึ่งตอนนั้นก็คือนอนหลับแล้วไม่ไม่ได้มี เอส เอ็ม เอส หรือลิงก์ข้อความอะไรให้กดเลยนะคะตัวนี้ถูกดูดไปหมดเลยโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ ก็คือติดต่อธนาคารค่ะ ตอนเช้าก็คือแบบเงินเงินเหลือแค่เศษเงินอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรีบโทรติดต่อธนาคารไปทันทีเลย ธนาคารก็เช็คให้ว่าเงินถูกโอนผ่านไปทั้งหมดเจ็ดรายการเลยค่ะ แล้วก็แต่ละรายการคือไปแบบแปลกๆค่ะ คือช่วงเวลาที่ตีสองอะค่ะ ไม่มีใครคือแบบมาโอนตังตอนตีสองอะค่ะ
จากกรณีของผู้เสียหายทั้งผู้โพสต์และผู้มาแสดงความคิดเห็นมีการใช้งานในลักษณะเดียวกัน คือผูกบัญชีธนาคารไว้กับแอปพลิเคชันร้านค้าออนไลน์ ต่อมาเงินจากบัญชีธนาคารถูกดูดมายังกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของแอปพลิเคชัน และได้ถูกโอนออกจากกระเป๋าเงินในช่วงเวลากลางดึกหลายต่อหลายครั้ง จึงอาจคาดการณ์ได้ว่าความเสียหายเหล่านี้จุดเริ่มต้นมาจากการผูกบัญชีธนาคารไว้กับแอปพลิเคชัน ทำให้มีการเปิดเผยเลขบัญชีธนาคารและนำเลขบัญชีธนาคารนี้มาเป็นช่องทางในการโจรกรรมค่ะ สำหรับข้อคิดจากข่าวนี้นะคะ ที่เราสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นั่นก็คือ การที่เราจะกระทำการใดๆที่มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับตัวเอง ควรคิดอย่างรอบคอบและระมัดระวัง มองถึงความจำเป็นความสำคัญที่ต้องทำ หรือถ้าหากสามารถหาทางหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงถ้าหากได้รับการแจ้งเตือนควรอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วน หากมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหน ควรติดต่อสอบถามกับต้นทางโดยตรง ไม่ควรกดยอมรับหรือตกลงโดยเด็ดขาด สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ